คลิปนี้ก็จะพามาดูเห็ดเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยดูดูเนี่ย ดอกเห็ด สะอ่อนจะสะอ่อน มีแต่ดอกใหญ่ๆแต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรเนาะกินได้กินไม่ได้จ้ะทุกคน โอ้ย เนี่ยเห็นไหม บางคนก็จะเอา ตีนเกียเกียเกียเนาะจะไม่ปล่อยให้เขา ไอ้นี่เลยดูเนี่ย เฮ้ยมีแต่เห็ด เนี่ย พากันมาเดินป่าจ้ะทุกคน ป่าเยอรมันก็จะประมาณนี้แหละ อันนี้จะเป็นต้นเกาลัดเนาะเนี่ย นี่แต่ต้นเกาลัดจ้ะทุกคน ป่าเกาลัด เนี่ย คลิปนี้จะพามาดูเห็ดก่อนเนาะ นี่จ้ะ มีแต่เห็ดเนาะ เห็ดทั้งนั้นจ้ะแต่ ไม่รู้เนาะว่าเออ เห็ดกินได้กินไม่ได้เนาะ โอ้ยเห็นเกาลัด เก็บกัน โอ้ย เห็ด ทุกคนดูจ้ะเห็ดเนี้ย ดอกสวยๆเนาะแต่ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรเนี่ย นี่เห็นไหมอันนี้อีกเนี่ย เต็มเลย เห็ดเห็ด แต่เราไม่รู้ว่ามันเห็ดคือเห็ดอะไร เนาะอู้ ดูเนี่ย โอ้ย เห็ดเห็ดเห็ด จะซีเข้ามาเฮีย ลงมาเฮีย ดู คนถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปเห็ด เฮ้ยดูเนี่ย เนาะดอกเขางามงามดูเถอะ เนี่ย งามมาก ถือ เอา นี่ ดอกเห็ด คือเห็ดอะไรล่ะ โอ้ย ลูกนั่งลูกนั่งก็จะเวียนหัวแล้วเด้ออีบัดทีนี้ บรรยากาศบรรยากาศแถดูบรรยากาศ ป่าเขาลำเนาไพร ของเยอรมันเนาะ แต่ว่านี่คนมาเดินเยอะมากเลย ว้าย ทุกคนเอ๋ย เนี่ยมันเป็นเห็ดอะไรทุกคนเอ๋ย อุ้ยเต็มเลย เห็ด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  นี่ เห็ดเห็ด นี่ นี่ ปฏิโท โพดโพ นี่ ถ้าเป็นคนถ้าเป็นคนเก็บเห็ดเขาก็จะรู้เนาะว่ามันเห็ดอะไรกินได้กินไม่ได้เนาะ ดูเนี่ย เอารูปเห็ดมาฝากเลยจ้ะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย มีแต่เห็ดจ้ะ ดูอันนี้ยิ่งใหญ่ ว้ายเบลอเบล่า โคตรแม่เห็ดเลย คนถ่ายรูปเห็ดก็ถ่ายเอ่ะ ป้าติโถ โอ้ยดูดอกนี่ อย่าให้เราไปเลยเนี่ย ใหญ่มาก โอ้ยพอลุกนั่งลุกนั่งก็เวียนหัวแล้วจ้ะ อืม สะอ่อนเนาะ สะอ่อนเก่ารัดก็ยัง สะอ่อนไม่หายเลยมาสะอ่อนเฮ็ดอีกแล้ว เอา อันนี้เป็นเฮ็ดดำนี่ทุกคน ดูเนี่ย คือเฮ็ดอะไรล่ะอันนี้เฮ็ดดำเนี่ย Schatzi, guck mal hier, schwarz.
Ja, ich komme.
โอ้มันเป็นเห็ดอะไรทุกคนดูเนี่ย มันเป็นดอกดำๆเนี่ยเห็นไหม วันนี้ขอเอาภาพเห็ดมาฝากเรากันเด้อเนี่ยเห็นไหม ดอกเห็ด เต็มเลย ป้าติโถดูดูนี่ มีแต่ดอกสีดำทั้งนั้นเลย นี่เห็นไหม เห็ดอะไรล่ะ ป้าด คนรู้จะเก็บเห็ดนี่คือจะรู้เนาะว่ามันเป็นดอกเห็ดอะไรเนี่ย กินได้กินไม่ได้เนาะ เห็นไหมเนี่ย เต็มเลย ฮะดูเถอะ ทุกคน ฮะตายตายดู กองเต็มในเต็มหนึ่งเลย ดูนี่ ฮะตายตายดู โอ้ ดอกใหญ่ นู้นข้างในนู่นก็มีนู่น เต็มเลย ป้าติโถ พาเพชรมาฝากเนาะ เพชร นี่ ดอกหน่อยดอกนิดนี่ เห็นไหมเนี่ย นี่ นี่ ทุกคนดู มันคือดอกเห็ดอะไรเนี่ย เห็นไหมทุกคนเนี่ย ช่วยบอกทีว่ามันคือเห็ดอะไร โอเค โอเคค่ะทุกคน เอาภาพเห็ด มาฝากเนาะ ป้าดติโถดูนี่ทุกคน เขาเรียกว่าเห็ดอะไรเนี่ย สะออนแต่เห็ดดอกเนาะ เห็ดก็สะออน เกาลัดก็สะออนจ้ะ ดู เนี่ย เขาก็จะขึ้นตามตอไม้เนาะ ดูเห็นไหมเนี่ย เยอะเลย นี่แต่เห็ดจ้ะ แต่เราไม่รู้ว่ามันเห็ดอะไรกินได้กินไม่ได้เนาะ เนี่ย เต็มเลย เต็มเลย โปดโพเนาะ คลิปนี้ก็จะให้ดู เกาลัดก็เห็ดแล้วเนาะ ทุกคน ใช่เห็ดผึ่งไหมเนี่ย พรเห็ดเราดอกนึงเนี่ย ใช่ไหม โอ้ย ดูด้วยเนี่ย <laughs> จะเก็บ แฟนบอกว่า ไม่ต้องเก็บเลยว่ะ เอาไว้ว่ะ ดูนี่ทุกคน โอ้ย ผดโพ ดู ดอกใหญ่มาก เจอก็ไม่ให้เก็บ โอ้ย พี่บ้าเอ้ย ดูเนี่ย โอ้ย ดอกใหญ่มาก สะออนเนาะ นี่เห็นไหมเนี่ย อันนี้อีก
Unheimlich viele Esskastanien.
เนาะ
Und ja, hier bleiben.
<laughs> Ich hoffe, ich guck mal.
Am besten machst du den mit dazu.
โอเค
Ja, genau.
โอ้ย เต็มเลย เห็นดอกหนึ่งไม่ยอมให้เก็บ อืม เต็มเลย เฮ้ย ชัดสิ
Ja, dann machen ab.
Ich weiß nicht, es ist steif hinten oder nicht?
Das ist nicht dein Teil.
โอ้กอดโอ้กอดโอ้กอด ว้าย ดูทุกคน ว้าย ดูนี่ ดอกใหญ่มาก โอ้ย เอาไปแบบนี้เลยแหละ ว้าที่โถ
Und den dazu.
ดูดิ นี่เห็นไหมนี่ อันนี้ น่าจะเป็น เห็ดเมาเนาะ เต็มเลย เห็ดเห็ดเห็ด โอ้ยอย่าว่าเดิมเมื่อกี้นี่เก็บแบบเก็บไปแบบไม่ได้ตัดคงตัดขาเลย อ่าดูนี่
Oh, da. Ein Nest von Fliegenpilzen.
โอ้ย เห็ดเมากับเต็มเลยสีแดงงามมากเลย ดูเนี่ย อืม อืมเจอ ฮัลโหล เต็มเลยดูสิ นี่ น่าจะใช่แล้วเนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช่หรือไม่ใช่เนาะ แต่คิดว่าใช่แหละเมื่อกี้เห็ดผึ้งหวานเนาะ โอ้ยกว่าจะเจอแต่ละดอก ดูเนี่ย โอ้ยมีแต่เห็ด แฟนเขาก็คัดไม่ได้เขาไม่ให้เก็บแต่เราอยากเก็บไง <laughs> คนมาเดินเต็มเนาะบางทีก็ อายนะ โอ้ยดูนี่เห็นไหม ถ้ากับเพชรต้อง เข้าไปข้างในนู้นเนาะไม่ใช่เดินตามทางเนาะ อืม
Hm?
จ้า
Ah, Fliegenpilz.
อืม ดูป่าเนี่ย ป่าเขาลำเนาไพรดูเนี่ย นี่ทุกคนพรไปเดินป่าเนาะ ได้เห็ดมาตั้งดอกหนึ่ง ดอกอะยังใหญ่จ้ะทุกคนเนี่ย ดูดิเนี่ย โอ้ยงามแท้งามมาก เป็นเห็ดผึ้งหวานแล้วจ้ะเนี่ย ตอนที่แรกแฟนเขาจะไม่ให้เก็บเนาะ เขาบอกให้เอาไว้นั่นแหละเอาไว้กับป่าเนาะ พรก็เลยโอ้ยเก็บไปเถอะ ลองเก็บเพิ่งเห็นด้วยแหละเพิ่งเห็นครั้งแรกเนาะเนี่ย ดอกเขาก็จะงามอยู่นะ ดูเนี่ยสะออน ไปเดินป่าก็ สะออนเกาลัดก็พอแรงแล้วมาเจอเห็ดดอกอย่างใหญ่ก็สะออนอีกจ้ะ ก็เลยเก็บมาเนาะที่ไม่ไม่ได้เอาไอ้ดินออกนี่เพราะว่าพรไม่ได้ถือมีดไปเนาะก็เลยเอามาทางอย่างนี้เลยจ้ะเนี่ย เนี่ยมาทางดินทางดอนเลย เนาะ โอ้ยก็กลัวจะได้เห็นเนาะ ก็ไม่อยากเอาไว้แล้วก็เก็บเลย ดูเนี่ย สะออนเขาจริงๆนะไม่เคยเห็นจริงๆนะดอกใหญ่ๆแบบนี้นะ โพดโพ เห็นอยู่เห็ดอย่างอื่นนะเห็นเต็มเนาะ แต่ว่ามันเราไม่รู้ไงว่ามันเป็นเห็ดอะไรเนาะ ก็เลยไม่กล้าเก็บไง ก็เห็นเห็ดผึ้งหวานก็เลยเก็บมาเนี่ยได้ตั้งดอกหนึ่ง นี่จ้าพรตัดเอา ตีนเขาออกแล้วเนาะเนี่ย แล้วก็เอาอันเขียวๆเขาออกแล้วดูเนี่ย โอ้ยงามมาก ดอกก็ยังใหญ่เบลอเบลา โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้พรก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้พรด้วยจ้ะฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้พรด้วยเนาะขอบคุณทุกๆการติดตามจ้ะขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า บ๊ายบาย